ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต 2 รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Z400RS และ ZX4R ปี 2023 ซึ่งขณะนี้นิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่น ได้มีการจัดทำสกู๊ปพิเศษ ตีพิมพ์ลงบนหน้าปก ฉบับเดือนมิถุนายน โดยมีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ที่คาวาซากินั้นจะทำการเปิดตัว Z400RS และ ZX4R ในช่วงปลายปี 2022 หรือปลายปีพ.ศ. 2565 ที่จะมาถึงครับ ทั้งสองรุ่นใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 400 ซีซี ร่วมกัน โครงสร้างตัวถังก็แบบเดียวกัน แตกต่างกันที่ตำแหน่งท่านั่ง และดีไซน์ภายนอก ซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่า Z400RS นั้นจะเป็นแนวทางของ Retro Volution ไฟหน้าทรงกลมแบบโมเดิร์นคลาสสิก แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือน นิตยสารยังแมชชีนเองก็มีการวิเคราะห์ว่า Z400RS นั้นจะใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 400 ซีซี ร่วมกันกับ Ninja 400 และ Z400 ที่มีขายในปัจจุบันนี้ และนี่ก็คือภาพ CG หรือว่าภาพ render ก่อนหน้านี้ครับ ที่มีการวิเคราะห์เอาไว้ ก็จะเห็นว่ามันใช้โครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง เช่นเดียวกับ Ninja 400 และ Z400 โดยมีการอิงรูปแบบที่คล้ายคลึงกับ Z650RS ที่เพิ่งเปิดตัวไปในยุโรปเมื่อวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2564 นั่นก็คือเมื่อปลายปีที่แล้ว โดยในช่วงนั้นยังแมชชีนยังมั่นใจครับว่า แนวทางของการพัฒนา Z400RS นั้นจะต้องเป็นแบบ 2 สูบเรียง ที่มีแนวทางเหมือนกัน หรือว่าคล้ายคลึงกับ Z650RS นั่นเองครับ อย่างไรก็ตาม แม้ว่า Z650RS จะเปิดตัวไปตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2564 แต่ว่ากระบวนการผลิตเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา โดยใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิตส่งไปยังยุโรปและอเมริกา รวมถึงญี่ปุ่น โดยทางยุโรปก็ได้มีการเชิญสื่อมวลชนร่วมทดสอบเจ้า Z650RS รุ่นใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนเมืองไทยของเราเพิ่งจะเปิดตัว Z650RS ไปที่งาน Motor Expo 2021 วันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 โดยเปิดให้จับจองกันในงานครั้งนั้น 20 คันแรก 299,400 บาท หลังจากนั้นจะเป็นราคาเต็มครับ 119,400 บาท มันคือสปอร์ต Retrovolution รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เน้นดีไซน์แบบโมเดิร์นคลาสสิก ไฟหน้าทรง
So the X1 is familiar to those of you who are middleweight bike riders or someone that's looking to
กลม ให้ความ รู้สึกย้อนยุค เครื่องยนต์ 2 สูบ เรียง 650 ซีซี
upgrade from an A2, maybe even just sideways step into this retro
ให้พลัง สูงสุด 68 แรงม้า ที่ 8,000 รอบต่อนาที
bike. And that's really good for A2 riders because it's dedicated 50 motor
แรงบิด สูงสุด 64 นิวตัน เมตรที่ 6,700 รอบต่อนาที
tuned for more low to
ใครที่สนใจรถมอเตอร์ไซค์แนวนี้ ไปดูตัวจริงกันได้ครับที่โชว์รูม
and that basically translates into a really nice and
ของคาวาซากิ ทั่วประเทศ
bike when you're on the
ส่วน Z400 RS
city streets.
วันนี้นิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่น ได้มีการวิเคราะห์อีกแนวทางหนึ่งครับว่า อาจจะเป็นการพัฒนาออกมาพร้อมๆกัน
Locker beide
ในเวลาที่ใกล้ เคียงกัน
auch, ja, auch wenn er nicht so groß wird, der sitzt auch gut.
กับ ZX-4R ปี
Ich sitze ganz gut.
2023 มา ลุ้นกันในช่วงปลายปีนี้ครับ
Der Lenker ist sehr entgegenkommend,
ซึ่งถ้าหากว่าการ วิเคราะห์ ของสื่อมวลชนของญี่ปุ่น
da wo sein soll.
เป็นความจริง
Man kriegt auch ganz tolle
คน ไทย
In termes de performance pure, donc on retrouve les 78 chevaux, les 74 Nm,
จะได้ใช้ ทั้งสองรุ่นนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าคาวาซากิเมืองไทย
amplement suffisant, surtout pour une machine qui est destinée à une
จะเป็นฐานการ ผลิต ส่งทั้งสอง รุ่นกลับไปขายที่ญี่ปุ่น
plutôt cool.
หรือแม้แต่ในยุโรปเองก็ตาม แฟนคลับของคาวาซากิหลาย
It's a lovely bike to ride, nice and relaxed,
คนขอให้ผม ช่วยเกาะติด และก็รายงาน
feels right.
ข่าวเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพราะหลายคนมองว่า
I've got to say, I'm really impressed by it. Really
4 สูบเรียง
Just
400 ซีซี เหมาะกับคนไทย
a real success. Good effort.
ราคาไม่แพงจับต้องได้ ถ้าสูงกว่านี้ราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกนับแสนบาท โดยส่วนตัวของผมแล้ว ผมอยากเห็นทั้งสองรุ่นเปิดตัวออกมาจริงๆ เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ของเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 400 ซีซี ยุคปัจจุบัน ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่า การวิเคราะห์ข้อมูลของยังแมชชีนนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ ปลายปีนี้มาลุ้นกันดูครับ